สวัสดีนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญ25 สตางค์เป็นเหรียญทองแดงนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชม สะสมไว้ มากมายนะคะ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันมั่งนะคะ ในวันนี้รับชมได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเหรียญของรักของหวงด้วยนะคะ ก็เป็นช่องเล็กๆคนติดตามอย่างน้อย แล้วก็ยังไม่ได้รับเงินจาก YouTube ที่นะคะ